ทางการจีนเนี่ยบอกว่าจะยกเลิกนะคะการยกเว้นภาษีกับบรรดาผู้ประกอบการเรื่องนี้นะคะคือตัวรายละเอียดเป็นยังไงแล้วมีผลกับตลาดทองคำในจีนยังไงบ้างคะพี่เก๋
ค่ะก็จะทำให้ความต้องการทองคำ อาจจะลดลงนะคะที่เรียกว่าน่าจะมีผลกระทบแหละ นะคะแต่ว่าก็คงมีความต้องการจากส่วนอื่นเข้ามาชดเชยนะความต้องการจาก ทาง ETF ทองคำก็ได้หรือว่าอาจจะความต้องการจากธนาคารกลางตรงนี้นะคะก็คงยังมีความต้องการจากส่วนอื่นมา อย่างที่เรารู้กันดีว่าจีนเนี่ยใช้ทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกนะแต่มาดูกลายเป็นว่าไตรมาส 3เนี่ย มีประเทศ หนึ่งที่แบบแซงหน้าจีนเป็นอันดับหนึ่งคุณกีตาร์น่าจะทายได้ อินเดีย
ประเทศไหนคะพี่เก๋
ก็น่าจับตามองเหมือนกันนะอินเดียตอนนี้คนก็มองว่าไอ้เศรษฐกิจกำลังโตอยู่ ไม่เกี่ยวว่าวันที่5เนี่ยอาจยังเป็นการนัด ไต่สวน ข้อโต้แย้งอยู่นะคะก็จะเป็นข้อโต้แย้งระหว่างสองฝั่งยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะคะเรื่องของภาษีการค้าการที่เก็บภาษีนำเข้าเนี่ยมันอาจจะต้องยกเลิกไปหมดหรือเปล่าก็อาจจะไม่มีสงครามการค้า นะคะมันก็เอ๊ะหรือว่าไม่มีความต้องการที่จะต้องซื้อทองแหละนะคะเศรษฐกิจก็คงดีแล้วแหละมันไม่มีสงครามการค้าไม่เกี่ยวว่าระยะสั้นเขาจะมองตรงนี้แต่ระยะถัดไปเขาอาจจะเริ่มตั้งสติแล้วมันเอ๊ะแล้วมันจะยังไงต่อไป นะคะแล้วก็ในที่สุดก็จะมีแรงซื้อทองคำกลับมาค่ะ
มีข่าวใหญ่มาในช่วงปลายสัปดาห์นะคะหลังจบ summit ของคุณทรัมป์กับ ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะยังมีข่าวเรื่องทองมาให้นักลงทุนได้ติดตามค่ะพี่เกดเรื่องที่ทางการจีนเนี่ยบอกว่าจะยกเลิกนะคะการยกเว้นภาษีกับบรรดาผู้ประกอบการเรื่องนี้นะคะคือตัวรายละเอียดเป็นยังไงแล้วมีผลกับตลาดทองคำในจีนยังไงบ้างคะพี่เก๋คะ
ก็ข่าวก็คือแบบไม่อนุญาตให้ผู้ค้าปลีกเนี่ย ได้รับการยกเว้นตัวแวตนะคะจากการที่ขายทองคำซึ่ง ในส่วนที่ผู้ค้าปลีกก็คือที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของตลาดซื้อขายทองที่เซี่ยงไฮ้นะคะกับอีกอันหนึ่งคือเป็นตลาดที่เป็นฟิวเจอร์นะคะคือของจีนเนี่ยมันมีตลาดที่เป็น exchange แล้วก็ตลาดฟิวเจอร์ของไทยเราอาจจะมีตลาดฟิวเจอร์อย่างเดียวนะคะซึ่ง ตรงเนี้ยก็ต้องอาจจะต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าจริงๆผู้ค้าปลีกที่เป็นไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยก้อนใหญ่แค่ไหนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสมาชิกเนี่ยก็ได้รับการยกเว้นเรื่อง VAT อยู่นะคะมันประเด็นที่ถัดมาคืออะไรการที่จะต้องมีการเสีย VAT โอเคส่วนหนึ่งก็คงต้องผลักภาระให้ผู้บริโภคนะคะมัน คนจีนก็อาจจะต้องซื้อทองที่แพงขึ้นที่อาจจะต้องบวก VAT 7% แต่เขาก็มีทางเลือกใช่ไหมคะว่าอาจจะไปซื้อกับ ผู้ค้าปลีกรายอื่นก็ได้ถ้าเกิดรายอื่นที่อาจจะไม่โดน VAT นะครับ อย่างที่เรารู้กันดีว่าจีนเนี่ยใช้ทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกนะอย่าง9เดือนแรกเนี่ยสัดส่วนความต้องการทองคำจากจีนที่เป็นทองแท่งเนี่ยประมาณสัก 34% ได้ แต่มาดูกลายเป็นว่าไตรมาส 3เนี่ย มีประเทศ หนึ่งที่แบบแซงหน้าจีนเป็นอันดับหนึ่งคุณกีตาร์น่าจะทายได้ อินเดีย
ประเทศไหนคะพี่เก๋ อินเดีย
ค่ะอินเดียกลายเป็นแซงหน้าไปแล้ว
อ๋อจะเพิ่งมีดิวาลีไปด้วยหรือเปล่าค่ะ
ก็อาจจะมีส่วนด้วยแต่สังเกตว่าไตรมาส 3กลายว่าความต้องการทองคำ ทางด้านเรื่องทองแท่งจากจีนลดลงส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องราคาทองอาจจะขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งกลายเป็นว่าสัดส่วนกลายเป็นอินเดียสัดส่วน 30% ไตรมาส 3แล้วก็ของจีนสัดส่วนกลายเป็น 25% นั้น ก็น่าจับตามองเหมือนกันนะอินเดียตอนนี้คนก็มองว่าไอ้เศรษฐกิจกำลังโตอยู่หรือเปล่าแล้วตอนนี้การผ่อนปรนเรื่องกฎระเบียบต่างๆของอินเดียมันก็ลดลงอ่ะตอนนี้เขาอาจจะเจอภาษีนำเข้าในอัตราที่สูงนะ เป็น10 กว่าปีที่ผ่านมาที่คนอินเดียต้องซื้อทองในราคาที่แพงเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าณตอนนี้กระทบไหมก็คงกระทบนะทางลบสังเกตว่าช่วงเช้าเนี่ยราคาทองคำที่เปิดตลาดช่วงเช้าก็ปรับตัวลง30ดอลลาร์จากขาปี นะคะก็จะทำให้ความต้องการทองคำ อาจจะลดลงนะคะที่เรียกว่าน่าจะมีผลกระทบแหละ นะคะแต่ว่าก็คงมีความต้องการจากส่วนอื่นเข้ามาชดเชยนะความต้องการจาก ทาง ETF ทองคำก็ได้หรือว่าอาจจะความต้องการจากธนาคารกลางตรงนี้นะคะก็คงยังมีความต้องการจากส่วนอื่นมาของจีนก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าก็เป็นส่วนที่
ค่ะ
ค่อนข้างสำคัญนะคะเข้าใจว่าเขาอาจจะต้องเก็บไว้เพื่อชดเชยจากตัวอสังหาที่ตอนนี้ก็ยังซบเซาอยู่นะคะก็อาจจะใช้แค่ชั่วคราวด้วยค่ะอาจจะปี2ปีเดี๋ยวก็ต้องติดตาม ข่าวต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วพี่เกดมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีผลถึงขั้นกระทบราคาทองคำตลาดโลกหรือว่าคือจะทำให้เกิดแรงกดดันจากการที่ demand จากจีนจะหายไปแบบมีนัยสำคัญมันเป็นขนาดนั้นไหมคะเรื่องของการยกเลิก VAT รอบนี้
คือราคาที่คนที่ซื้อขายใน ที่จีนเนี่ยนะคะปกติมันจะมีพรีเมียมมี discount อยู่แล้ว คือปกติเขาจะไม่ได้ซื้อที่ราคาทอง spot ที่จะไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยแบบไอ้ทอง
ค่ะ
spot อยู่ประมาณ 4,000 เราก็ซื้อได้ราคาเนี้ยนะเพียงแต่ว่ามา convert เรื่องความบริสุทธิ์เรื่องเงินบาทอีกทีหนึ่งนะของเขาอาจจะมีช่วงที่พรีเมียมช่วงที่มีความต้องการเยอะๆก็จะมีพรีเมียมหรือบางช่วง ถ้ามี discount ก็แสดงว่าความต้องการอ่อนแอลง นะคะมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีส่วนหนึ่งที่แบบมี discount ด้วยเนาะก็อาจจะแบบ กลายเป็นว่าก็ชดเชยในส่วนของ VAT ได้พี่เกดก็มองว่ามันก็มีส่วนที่รายละเอียดที่ตลาดทองคำของจีนมันก็อาจจะแตกต่าง กับของไทยนะคะถ้าเราไปดูไส้ในเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความต้องการที่ แตกต่างกันไปแล้วก็พี่เกดว่าอาจจะไม่ได้มีผลกระทบกับราคาทอง spot โลกนะมันเขากลัวกระทบแค่ความต้องการเฉยๆแต่ว่ามันก็จะมีราคาเฉพาะของเขาเองในตลาดของจีนเองนะที่จะมีพรีเมียมมี
ค่ะ
discount ค่ะ
ค่ะทีนี้ ข้อมูลของทางสภาทองคำโลกนะคะที่เปิดเผยออกมาล่าสุดเนี่ยคือ ปกติเราก็จะติดตาม demand ของการซื้อทองในแต่ละประเทศนะคะที่พี่เก๋บอกของจีนของอินเดียนะคะล่าสุดมีรายงานบอกว่าประเทศไทยนี่ก็มีความต้องการทองคำแท่ง สูงที่สุดนับตั้งแต่ช่วงประมาณปี62เลยนะคะตลาดของไทยก็ถือว่าคึกคักขึ้นด้วยไหมคะพี่เก๋คะ
คึกคักแน่นะดูที่เยาวราชกันแน่นอนนะดูที่ซีคอนอีก
ค่ะ
นะคะดูที่โกเซ็งเฮงไป ก็คึกคักแหละนะคะก็ตั้งแต่ช่วงกันยาต่อเนื่องมาตุลานะที่ราคาทองคำทำ all time high 20 ตุลาก็ช่วงนั้นก็คงเป็นช่วงของที่มี demand เข้ามาแต่ว่าข้อมูลที่เขาเปิดเผยนะมันอาจจะเป็นช่วงของไตรมาส 3นะคะถึงเดือนกันยายน นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเขารายงานไตรมาส 4ก็อาจจะแบบมีพูดถึงว่าความต้องการทองคำก็มันยังอาจจะแข็งแกร่งเพียงแต่ว่าอาจจะเริ่มลดลงมาในช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวลงนะคะคือความต้องการเพื่อการลงทุนน่ะ จะเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงของราคาทองที่เป็นขาขึ้นก็อาจจะยิ่งกระตุ้นให้ความต้องการทองคำเพื่อการลงทุนเพิ่มขึ้นมา ค่ะ
ค่ะทีนี้คือถ้าเรามอง outlook นะคะภาพของทองคำในช่วงพฤศจิกายนนะคะดูผ่านเหตุการณ์พีคๆมาแล้วของปีนี้นะคะเรื่อง summit ของคุณทรัมป์กับคุณสีจิ้นผิงก็จบลงไปแล้วนะคะดอกเบี้ยของเฟดรอบที่ผ่านมาก็ประชุมไปแล้วแล้วก็มีการส่งสัญญาณถึงการติดตามดอกเบี้ยในรอบถัดไปนะคะ ราคาที่ขึ้นเคยไปพีคก็ขึ้นไปถึงระดับประมาณ 4,300 ดอลลาร์แล้วนะคะไม่กี่สัปดาห์ขึ้นมาเป็น หลักหลายร้อยเหรียญนะคะตัวเลขหรือว่าทิศทางของการเคลื่อนไหวของรอบพฤศจิกายนนะคะจะเป็นยังไงบ้างคะพี่เก๋คะ
ก็อาจจะเพิ่งเริ่มนะพฤศจิกายนก็ คือถ้าที่ผ่านมาพฤศจิกายนจะเป็นช่วงที่เป็น low season เหมือนกันนะคะแต่ว่า ช่วง 2-3 ปีนี้กลายเป็นว่ามันก็กลายเป็นพฤศจิกายนกลายเป็นทองก็ขึ้นมานะคะมันก็คงมีอาจจะมีปัจจัยพื้นฐานมาอีก เรื่องภาษีการค้าของทรัมป์จริงๆยังไม่ได้จบนะวันที่ 5 พฤศจิกายนเนี่ยศาลสูงสุดจะนัด ตัดสินนะคะอาจจะไม่นัดถึงกับตัดสินน่ะนัดแค่ไต่สวนข้อโต้แย้งนะคะก็อันนี้เราอาจจะแบบให้ลืมไปแล้วนะคะแต่ว่าตอนนั้นก็คือมันมีประเด็นมาแล้วก็ศาลล่างก็บอกว่ามีการตัดสินแล้วว่าการที่ทำเนี่ยใช้อำนาจ กฎหมาย IEEPA ที่ไปใช้ตัวภาษีตอบโต้ตัวนั้นน่ะ มันใช้อำนาจเกินควรนะครับ ตรงนี้ก็เลยให้ศาลสูงสุดเป็นคนชี้ขาดนะคะไม่เกี่ยวว่าวันที่5เนี่ยอาจยังเป็นการนัด ไต่สวน ข้อโต้แย้งอยู่นะคะก็จะเป็นข้อโต้แย้งระหว่างสองฝั่งก็คือคนที่เดือดร้อนถามว่าคือใครก็เป็นผู้ประกอบการในประเทศนะที่ตอนนั้นฟ้องกับศาลล่างนะพี่แกว่าก็อาจจะเป็นประเด็นที่ ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะคะเรื่องของภาษีการค้าแล้วก็เราก็คงเคยพูดประเด็นนี้กันนะว่าตกลงว่าถ้าเกิดศาลจะตัดสินว่ายังไงล่ะตัดสินว่าทำใช้อำนาจเกินควรแสดงว่าภาษีที่ประกาศออกมาวัน Liberation Day เนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วขณะที่เขาเจรจากันไปจนเหนื่อยแล้วอะจนเซ็ตลงตัวแล้วอ้าวกลายเป็นว่าตัวนี้ใช้ไม่ได้
ค่ะ
ก็อาจจะเขาอาจจะเลือกใช้ว่าใช้กฎหมายตัวอื่นก็ได้นะคะกฎหมายภาษีการค้าตัวอื่นทรัมป์ยังคงใช้สงครามการค้าต่อไปเชื่อว่าเขายังทำต่อไป ไอ้ตัวที่แบบว่าต้องคืนภาษีให้กับที่เก็บไปอันนี้เขาก็คงต้องทยอยเก็บนะแต่เพียงอาจจะเขามีเงินคืนหรือเปล่านั่นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดกรณีที่แบบตัดสินว่าทรัมป์ทำถูกต้องแล้ว อันนี้ก็อาจจะทำให้ทรัมป์ก็แบบ ฮึกเหิมอีกนะ ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะต้องตามนิดนึงเพราะมันก็อาจจะมีถึงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจโลกจากประเด็นตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วคือถ้ามอง2 scenario นะคะถ้าศาลสูงเนี่ยชี้บอกว่าคุณทรัมป์เนี่ยทำถูกต้องนะคะกฎหมายนี้ทำได้ต่อไปเก็บภาษีได้ต่อนะคะ ราคาทองจะเป็นยังไงและอีกด้านหนึ่งเกิดบอกว่าตีตกนะคะตาม2ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ผลกับราคาทองน่าจะเป็นยังไงคะพี่เก๋
คือถ้าพี่เก๋ว่ากรณีที่สมมุติว่าถูกต้องนะทำต่อไปพี่เก๋ว่าก็จะดูว่าอ๋อ มันก็ดำเนินต่อไปได้นะพี่เก๋ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบกระทบแล้วแหละนะคะเพราะไอ้ตัวภาษีเราก็เห็นแหละนะคะที่เขา
ค่ะ
คุยกันแต่ว่าจริงๆจีนก็ยังต้อง deadline วันที่10พฤศจิกายนอีกนะ พี่เก๋ว่าอาจจะไม่ได้กระทบมากแต่กรณีที่2แล้วกันกรณีที่2ที่แบบว่าให้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ช่วงแรกพี่เก็บว่าคนจะเอ๊ะหรือว่าทำไม่ทำสงคราม เอ๊ะหรือว่ายังไงหรือไม่มีสงคราม อาจจะมีแรงเทขายนะแต่พี่เก็บว่าในที่สุดเนี่ยคนจะตั้งสติแล้วเอ๊ะหรือมันจะมีความวุ่นวายปั่นป่วนในตลาดการเงินหรือเปล่า นะคะแล้วมันจะมีเครื่องหมายคำถามอะไรมาเยอะๆอ่ะ เอ๊ะแล้วมันจะยังไงต่อนะแล้วทำเขาจะทำยังไงแล้วเขาจะคืนภาษีเขาจะมีเงินไหมอะไรเงี้ยพี่ว่าในที่สุดนะก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาแต่ช่วงแรกของการประเมินคนจะมองว่าเอ๊ะตัวนี้แสดงว่าการที่เก็บภาษีนำเข้าเนี่ยมันอาจจะต้องยกเลิกไปหมดหรือเปล่าก็อาจจะไม่มีสงครามการค้า นะคะมันก็เอ๊ะหรือว่าไม่มีความต้องการที่จะต้องซื้อทองแหละนะคะเศรษฐกิจก็คงดีแล้วแหละมันไม่มีสงครามการค้าแต่ว่าระยะสั้นเขาจะมองตรงนี้แต่ระยะถัดไปเขาอาจจะเริ่มตั้งสติแล้วมันเอ๊ะแล้วมันจะยังไงต่อไป นะคะแล้วก็ในที่สุดก็จะมีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามาค่ะ
ค่ะแต่คือดังนั้นคือถ้า แบบตีตกเนี่ยค่อนข้างจะ มี ผลกับตลาดถูกไหมคะ
ใช่ใช่แต่ว่าต้องเรียนว่าศาลสูงสุดเนี่ยผู้พิพากษา6ใน9เนี่ยก็แต่งตั้งจากพรรครีพับลิกันนะ3คนก็จากทรัมป์อีก
ค่ะ
คนก็บอกเอ๊ะหรือเขาจะโอนเอียงไปด้านของทรัมป์ นะคะแต่วันที่10พฤศจิกายนก็ตามอีกเนาะ deadline
ค่ะ
ภาษี ที่จะเก็บกับจีนตกลงว่าจะยังไง
ค่ะ
ในเมื่อระงับการพักรบสงครามการค้ามา90วันเดี๋ยวก็จะถึงวันที่10พฤศจิกายนแล้วนะคะก็ช่วงเวลานี้มันก็เหลืออีก10วันแต่ว่าณตอนนี้โอเคเขาสองผู้นำเขาคุยกันอย่างที่คุณกีตาร์เกริ่นไป
ค่ะ
นะคะเราก็ เดี๋ยวว่ายังไม่เห็นข่าวจากจีนออกมามากแต่ก็เห็นเริ่มมีข่าวออกมาบ้างนะว่าเขาอะไรบ้างก็ ที่ทำเปิดเผยออกมาก็คือจะ ลดภาษีสินค้านำเข้าจากจีนใช่ไหม
ค่ะ
57เหลือ 47% ตัวเลขมันอาจจะงงๆนิดนึงนะแต่ว่าก็คือ สมัยทำ 1.0 เขาก็ทำสงครามการค้ากับจีนเขาเรียกเก็บตอนนั้นก็คือประมาณ 20% มารอบนี้ ทำ 2.0 ก็เก็บอีก 36% กว่าๆก็เลยกลายเป็น 57% ก็ลดให้ 10% 47% ก็เยอะนะ ขายสินค้าไปมันเจอ
ค่ะ
ราคาแพงขึ้นไปเป็น150จาก100เป็น150บาท ของจีนถามว่าเขาก็โหดกับสหรัฐนะเราอาจจะมีข่าวกับแค่สหรัฐอเมริกาเก็บภาษีกับจีนตอนนั้นจีนเก็บภาษีกับสหรัฐอเมริกาสมัยทำ 1.0 ก็ 21% นะ ก็สูงนะคะแล้วก็ ตอนนี้ที่เซ็ตออกมาระหว่างทำ 1.0 กับ 2.0 เนี่ยก็เป็นอัตรา 32.6% นะคะ ก็ถือว่าเป็นระดับที่ สูงเหมือนกันระหว่างสองประเทศนะคะก็เขาก็คงนะมันก็มีคำศัพท์ที่ว่าอาจจะต้องแยกกันหรือเปล่าดูแลสองประเทศแบบ ยักษ์ใหญ่ทั้งคู่ ไม่อยากให้ประเทศหนึ่งยักษ์ใหญ่นะคะก็พี่เห็นว่าก็
ค่ะ
ก็คงมีผลกระทบนะจริงๆเรื่องอัตราภาษีแต่ว่าทั้งสองประเทศคงพยายามที่จะ พึ่งพากันน้อยลงแต่ณตอนนี้มันต้องอยู่ในช่วงของการปรับตัวสังเกตว่า จีนต้องทำยังไงจีนก็ต้องผ่อนปลนนะการที่จะไปควบคุมการส่งออกแร่หายากก็ยอมเองหนึ่งปีให้สหรัฐอเมริกาไปหาแหล่ง supply อื่นจากออสเตรเลียบ้างนะคะ
ค่ะ
มีสไลด์หนึ่งพี่เก๋ให้ดูก็จะมีแบบว่า จีนเนี่ยที่ผ่านมาเขาก็ไม่ยอมซื้อถั่วเหลืองกับสหรัฐเลยอันนี้เป็นอัตราภาษีที่ มันพุ่งขึ้นมานะคะก็คือทำภาษี ทำสงครามการค้ากันตั้งแต่ทำ 1.0 กับทำ 2.0 อีกสไลด์หนึ่งจะเห็นชัดเจนละว่าการพึ่งพาการค้าระหว่างกันเนี่ยมันลดน้อยลง นะคะอย่างสไลด์ซ้ายมือพี่เก๋ให้ดูว่า จีนส่งออกไปสหรัฐอเมริกาลดลง ค่ะคือสมัยก่อนทำ 2.0 เนี่ยสัดส่วนที่ส่งออกไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากกว่า 15% มาตอนเนี้ย สมัยทำเนี่ย 2.0 เนี่ยสัดส่วนกลายเป็นเหลือประมาณสัก 10% เองนะคะแล้วก็ อีกกราฟหนึ่งก็เป็นเรื่องของเรื่องถั่วเหลืองที่ ก็มันมีข้อตกลงอันหนึ่งที่ว่าจีนต้องกลับมาซื้อถั่วเหลืองกับสหรัฐอเมริกานะคะว่าอีก2เดือนข้างหน้าต้องซื้อตั้ง12ตันใช่ไหมและอีก3ปีข้างหน้าก็ยังต้องซื้อของเขาอีกประมาณปีละ25ตัน สังเกตว่ากราฟสีเหลืองๆคือเขาไปซื้อกับทางบราซิลเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็กราฟเส้นสีฟ้าๆนะคะอันนี้เป็นกราฟด้าน ไม่รู้ด้านขวามือใช่ไหม ก็ซื้อจากสหรัฐลดลงนะก็อย่างที่พี่บอกว่าเดือนกันยายนเขาไม่ซื้อเลย0ตันเลยแล้วไปซื้อกับบราซิลอ่ะประมาณสัก11ตัน นะคะมันก็ตรงเนี้ยก็คงอาจจะต้องแบบยอมกันนิดนึงว่า มีเวลานะปรับตัวกันทั้ง จีนทั้งของสหรัฐอเมริกาเองนะคะก็เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านพี่แกว่าก็เดี๋ยวคงติดตามนะวันที่10 กันยายนอัตรามันภาษีมันจะเซตประมาณนี้หรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเซตอัตราที่ประมาณนี้
ค่ะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ